สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสองเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้ พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเอามาพูดคุยกันนะครับ ในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของ โอมิครอนพลิกยุทธวิธีล่าสุดสู่การกลายพันธุ์คู่พลิกขั้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับเชื้อไวรัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์ หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรื่องของจำกันได้ใช่ไหมครับโอมิครอนโควิด สิบเก้า เดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของปรากฏการณ์ดาวเสาร์จะโคจรมาอยู่ใกล้โลก มากที่สุดในรอบปีนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ จะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรคุยกับคุณสุภฤกษ์คฤหานนท์ผู้อำนวยการศูนย์บริหารวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเรียงนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง ให้การสนับสนุนสินเชื่อกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ยานยานยนต์ไฟฟ้ากับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยซึ่งธนาคารออมสินได้ให้ความสำคัญในการสนับสนุนยุทธศาสตร์การใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ แล้วมุ่งสู่เป้าหมายของความยั่งยืนนะครับโดยล่าสุดนั้น ธนาคารออมสินได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่ชื่อว่า จี เอส บี อี วี Supply Chain เพื่อเป็นการส่งเสริมและเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและผู้ประกอบการ Supply Chain ของอุตสาหกรรม อี วี สำหรับสินเชื่อนี้นะครับ สำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม เอ่อเหมาะสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อี วี และก็ Supply Chain ซึ่งมีทั้งผู้ผลิตผู้ประกอบการ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า โอ อี เอ็ม ตลอดจนผู้ผลิตชิ้นส่วน และส่วนประกอบยานยนต์ไฟฟ้าโดยมีการตั้งเป้าหมายที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการกลุ่มดังกล่าวสามารถ เข้าถึงแหล่งเงินทุนผู้หมุนเวียนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ถาวรหรือว่าการรีไฟแนนซ์ภายใต้โครงการ ที่ชื่อว่า จี เอส บี อี วี Supply Chain โดยเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจสินเชื่อ Green Loan ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ เศรษฐกิจสีเขียวนะครับโดยมีวงเงินห้าสิบล้านบาทด้วยกันอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ห้า ต่อปีหรือว่า เอ็ม โอ อาร์ หรือ เอ็ม แอล อาร์ ลบสามต่อปีนะครับโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันมีช่วงระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีและ ส่วนส่วนผู้ประกอบการที่ต้องการวงเงินมากกว่าห้าสิบล้านบาทสามารถใช้วงเงินสินเชื่อโครงการ จี เอส บี for บี ซี จี Economy ได้นะครับซึ่งไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อแต่อย่างใดนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ กระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสิน รุ่นอาชีพในฝันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้ช่องทางหนึ่งเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain ซึ่งจะให้วงเงินห้าสิบล้านบาทส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ห้า ต่อปีนะครับร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ห้า ต่อปี นี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain นะครับโดยจะให้วงเงินห้าสิบล้านบาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ห้า ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินจะให้วงเงิน สินเชื่อห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับคำถามคือธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมจากจังหวัดนนทบุรีครับขอแสดงความยินดีกับคุณมัทุรสสันทัศน์นะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่ มีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่อีกแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับ ศาสตราจารย์วสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ เริ่มต้นต้องถามอาจารย์เหมือนเดิมนะฮะควรตระหนกไหมอาจารย์ฮะ
ควรตระหนกไหมตอนนี้ต้องควรควรจะระมัดระวังนะ
ระมัดระวังอ่าครับครับครับ
ใช่ครับตอนนี้นะครับ
ครับ
สาเหตุสาเหตุก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยถ้าถ้าจำกันได้ว่าเรามี การกลายพันธุ์นะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ครับ
ก็ คืออู่ฮั่น
โอ้กี่คันแล้วฮะเนี่ย
และ แล้วจากนั้นก็มาหกสี่ใช่ไหมครับ
ห้าห้าหกห้า
เป็นอัลฟาเบต้าแกมมา
อ่ากับ
ซึ่งซึ่งมีคนเสียชีวิตมากที่สุดนะฮะก็คือเดลต้า
เดลต้าอืม
แล้วจากนั้นมาพอสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุคโอเมครอน
กับ
นะฮะ ถ้าจำได้จะเป็น บี เอ จุดหนึ่งจุดสอง นี่แหละที่มีคนติดเยอะ
อ๋อ ฮะ
แต่ว่าคนเสียชีวิตเนี่ยไม่มากนะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆตามลำดับ
กับ
จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับ ก็เรียกว่าก็มีสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นมาคือ เอ็กซ์ บี บี นะฮะ เอ็กซ์ บี บี เนี่ยก็มีการกลายพันธุ์ ไปเรื่อยๆแต่ว่าดูจากการกลายพันธุ์แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ เป็น minor change ไม่ใช่ major change
กับ
แต่ว่าพอเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยครับ เกิดเหตุการณ์อันหนึ่งซึ่งทั้ง องค์การ กรมควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาเองและ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยออกมาเตือนพร้อมกันนะฮะว่าให้ให้ระวังสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์นี้ก็คือ บี เอ จุดสองจุดแปดหก เอ่อ บี เอ จุดสองจุดแปดหก นี่คืออะไรนะฮะก็คือ เป็น ตัวที่เป็นลูกหลานของ บี เอ จุดสอง ฮะซึ่งที่น่าแปลกก็คือว่า บี เอ จุดสอง เนี่ยปกติเนี่ย การกลายพันธุ์ของโควิดเนี่ย มักจะพอกลายพันธุ์ไปแล้วมีสายพันธุ์ใหม่ก็จะหายไปเลยคือสับสูญไม่ไม่ได้มาระบาดอีกใช่ไหมครับ
กับ
แล้วอยู่ๆเนี่ยมันมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งแทนที่จะเป็น เอ็กซ์ บี บี อะไรประมาณนี้กลับกลายไปเป็น บี เอ ซึ่ง สืบจากรหัสพันธุกรรมแล้วเนี่ยมันไปคล้ายกับ บี เอ จุดสอง ที่เคยระบาดในอดีต
อืม
ตรงนี้ครับที่กำลังเริ่มที่จะมีความน่ากังวล
กับ
เพราะฉะนั้นแล้วองค์การอนามัยโลกแล้วก็ทางกรมควบคุมโรคสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือได้เรียกร้องให้ช่วยกันเฝ้าจับตามองครับ
อืมครับเราจะต้องจับตามองในประเด็นไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
จับตามองเนี่ยก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับอพอเราเทียบนะฮะ ถอดรหัสพันธุกรรมระหว่าง บี เอ จุดสอง ดั้งเดิมนะฮะกับ บี เอ จุดสองจุดแปดหก พบว่าตรงหนามเขาเนี่ยฮะมีการกลายพันธุ์ไปค่อนข้างมาก
ครับ
มากกว่า สามสิบ ตำแหน่ง ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยในกรณีของโอมิครอนนะฮะซึ่งเป็น บี เอ จุดหนึ่งจุดสองจุดสี่จุดห้า และก็มา เอ็กซ์ บี บี จนถึงปัจจุบันเนี่ยการกลายพันธุ์ไม่มาก แต่ตัวนี้ปรากฏว่าจาก บี จุดสอง มาเป็น บี จุดสองจุดสามหก เนี่ยตรงตำแหน่งไหนกลายพันธุ์ไป มากกว่า สามสิบ ตำแหน่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการความความหมายของการกลายพันธุ์ไป สามสิบ ตำแหน่งมันจะส่งผลฮะ กับภูมิคุ้มกันที่เราได้รับจากการฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันที่เราได้รับจากการติดเชื้อเนี่ย
กับ
อาจจะ มองไปว่าตัวเนี้ย คือเข้าไปเข้าไปจับหรือทำลายได้ไม่ดีนะ
อ๋อไม่รู้จักกันนะพูดง่ายๆอ๋อฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ไม่พูดง่ายคือไม่รู้จักกันนั้น จำเป็นจะต้องเฝ้าระวัง
กับ
อย่างใกล้ชิดทีเดียวฮะตัวนี้ครับ
อ๋อครับโดยหลักการเนี่ยอาจารย์ถ้าเกิดว่าเอ่อภูมิคุ้มกันเราไม่รู้จักเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฮะ
มันมันก็สมมติปกติเนี่ยเวลาที่ สิ่งพวกจุลินทรีย์เข้ามาในร่างกายเราใช่ไหมฮะที่เราไม่เป็นอะไรเพราะเข้า ไวรัสตัวนี้หรือว่าแบคทีเรียจะเข้ามาทุกวันนะฮะ
ครับ
เราก็จะมีภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นโปรตีนเล็กๆเนี่ยเข้าไปจับและทำลายไวรัสเหล่านี้
อ่าฮะ
หรือแบคทีเรียเหล่านี้เราก็ไม่เกิดโรคฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเผื่อว่าไวรัสตัวนี้เข้ามาแล้วไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับมันเข้ามาในบ้านเราได้เลยโดยไม่มีการต่อต้านไม่มีการใช้ปืนเข้าต่อสู้อะไรกันเลย
อ๋อเราไม่รู้จักมันเป็นใครมันคืออะไรอย่างนี้ดีกว่า
เข้ามาก็ ใช่ใช่ครับก็คือเข้ามาจับกับเซลล์แล้วเข้าไปแบ่งตัวในเซลล์แล้วทำลายเซลล์เลยเนี่ยครับ
ครับ อืมครับอาจารย์แต่มันมีจุดต่างสามสิบตำแหน่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางส่วนมันก็น่าจะพอพอจะรู้คุ้นๆไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือคือ
เหมือนภูมิร่างกายเรา
พวกนี้ฮะถ้าเผื่อว่า ถ้าเรามองไปนะฮะเพื่อให้ไม่ไม่ ตื่นตระหนกมากก็คือว่า
ครับ
ในกรณีของ บี จุด สอง เองเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็โดนภูมิคุ้มกันของเราที่กำจัดไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะว่าแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยก็คงพร้อมที่จะ จัดการกับเจ้า
อืม
บี เอ จุด สองจุดแปดหก ซึ่งเป็นลูกหลานของ บี เอ จุด สอง ได้ไม่ยากนะ
ครับ อย่างน้อยก็อาจจะตัดแขนตัดขาได้บ้างนะฮะทำนองนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องไม่ไม่ใช่แบบใหม่ถอดด้ามสักทีเดียวอะเนี่ยนะไม่ใช่แบบ
อ่าเข้าใจละ อ่าแล้วอย่างนี้เขาเขาจะมีเกณฑ์ในการบอกไหมว่าถ้ากี่ตำแหน่งถึงจะถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยเนี่ยอาจารย์
อ๋ออันเนี้ยฮะเป็นเป็นคำถามที่ดีมากเลยก็คือว่าตอนเนี้ยฮะ ปกติเนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยจะดูตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับ
ครับ
ดูการกลายพันธุ์ถ้ากลายพันธุ์ไปยี่สิบสามสิบตำแหน่งอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วผนวกกับอาการทางคลินิก
อ่าครับ
หมายมีมีการเจ็บป่วยรุนแรงมีการเสียชีวิตมากขึ้นมีผู้เข้ารักษาตัวกันมากขึ้นเนี่ยเขาจะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ฮะ
อ๋อ
คือคือตอนนี้เอ่อมันมีชื่ออยู่แล้วจะชื่อว่าพายหรือโร ต่อจากไอ้นั่นฮะโอมิครอนนะฮะ
ครับ
แต่แต่ถ้าเผื่อว่าลักษณะแบบนี้มีการกลายพันธุ์ไปเยอะแต่ว่าเอ่อไม่ได้มีการระบาดรุนแรงแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตมากมายอะไรเขาก็จะตั้งเป็นชื่อเล่นเท่านั้นเอง
อืม
อย่างตัวนี้จะเป็นจะมีชื่อเล่นอยู่นะฮะชื่อเล่นเขาชื่อว่า อ่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมต้องคนนิดหนึ่งเป็นเป็นชื่อเล่นของดาวนพเคราะห์ฮะ
ครับ
เขาใช้ชื่ออย่างนั้น
อ่าไม่เป็นไรอาจารย์เอาว่ามันต้องมีชื่อเล่นอยู่ตอนนี้ยังไม่ตั้งชื่อจริงรอก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเป็นการที่ให้เฝ้าจับตาเฉยๆยังไม่เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลเนี่ยก็จะเป็นชื่อเล่นนะฮะ
ครับ อ๋อครับแล้วความน่ากังวลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะอาจารย์
ความน่ากังวลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนนี้ทุกคนก็จะต้องเฝ้าระวังความน่ากังวลจะเกิดขึ้นสองสองประเภทนะฮะหนึ่ง
เฝ้าระวังอืม หนึ่ง
เมื่อเมื่อได้ไวรัสตัวนี้ไปแล้วไปทดสอบในห้องปฏิบัติการดูซิว่า
ครับ
ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยที่เรามีอยู่ในหลอดทดลองเนี่ยเราเจาะเลือดมาเนี่ยนะฮะสามารถจะทำปฏิกิริยาหรือว่าป้องกันการติดเชื้อได้ดีหรือไม่ในหลอดทดลองนั่นประการหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเพิ่งภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็รู้แล้วครับ และประการที่สองก็คือว่าถ้าเผื่อมีอัตราผู้ผู้ เจ็บป่วยเพิ่มขึ้นและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นปัญหา
มันก็ต้องดูทางคลินิกวิทยาด้วยสิครับอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นการบอกล่วงหน้า
ฮะ
ว่าไอ้นี่มีความเสี่ยงมีแนวโน้มนะที่แตกต่างไปจากสายพันธุ์เดิมๆให้พึงระวัง
ครับ
แต่ว่ามันจะมาทำปฏิสัมพันธ์กับเราซึ่งมีภูมิคุ้มกันอยู่มากมายอย่างนี้เนี่ย
อืม
จะออกไปในทางบวกหรือเท่าทุนหรือเป็นลบอันนี้เราต้องเฝ้า
ครับ
ดูสักเล็กน้อยครับ
ผมผมใช้คำพูดอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับว่าถ้าเกิดมันมาแนวเดียวกับโควิดที่เรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คงไม่เป็นไรถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดมันมาปุ๊บมันเกิดตายเร็วกว่าของเดิมอันนี้ต้องตระหนักกันละต้องตื่นเต้นกันละ
ใช่ครับก็ถ้าเกิดเราดูนะฮะ ตอนที่เรามีเดลต้าใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับ
และเราคิดว่าเดลต้านี่กำลังลดลด เขาเรียกว่าลดจำนวนลงนะลดความชุกลงเนี่ยทันใดนั้นก็มีโอมิครอนขึ้นมา
อ่าครับ แรงด้วย
ชื่อนี่สำคัญฮะชื่อชื่อนี่สำคัญมากเพราะว่า
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ จะเป็นคนกำหนด
ครับ
เขาจะกำหนดเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าและจากนั้นก็มาโอมิครอน ทีนี้โอมิครอนเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่ตั้งชื่อ ถัดออกไปซึ่งจะเป็นไม่พายก็โรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าก็จะใช้เป็นชื่อ nickname เล่นๆใช่ไหมฮะ บี เอ จุดหนึ่งจุดสอง
อ่า
เอ็กซ์ บี บี อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> จำได้จำได้ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้น
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูอาการประกอบกันนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรรุนแรงไปกว่าของเดิมก็ก็ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่ใช้คำนี้ได้ใช่ไหม
ถูกครับเพียงแต่ว่าอ่ามันมันก็จะมีลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าการเลือก
เลือกอืม
วัคซีนที่จะฉีด
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเบื่อสายพันธุ์เนี่ยเราต้องดูด้วยครับมันจะคล้ายๆกับ การระบาดของไข้หวัดใหญ่นะฮะ
ครับ
คือเราจะต้องมีการใช้วัคซีนซึ่งไปสอดคล้องกับสายพันธุ์ที่กำลังระบาดล่าสุด
อืมครับ แต่แต่เราคงจะไล่ทำวัคซีนตามสายพันธุ์ที่มันออกมามีการกลายพันธุ์บ่อยๆคงไม่ไหวมั้งฮะ
เอ่อเรา คำความความหมายคือว่า เราคาดว่าจะไล่แต่ไม่ทันนัก
อ่าไม่ทันนักใช่
อย่างเช่นอย่างอย่างเช่นตอนนี้สายพันธุ์ล่าสุดที่เราใช้นะฮะในในวัคซีนเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าพวก เอ็กซ์ บี บี ทั้งหลายเนี่ยก็คงเมื่อฉีด เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า เนี่ยน่าจะไปคุ้มได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันเป็นไอ้ตัวอื่นอย่างเช่น ที่เราพูดถึง บี เอ จุดสองจุดแปดหก เนี่ยซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเครือข่าย เอ็กซ์ บี บี เนี่ยที่มันจะ protect ได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะต้องระมัดระวังครับ
อืม แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ยังตามโดยแต่แต่โดยรวมเนี่ยวัคซีนเองเนี่ยระยะหลังเราก็จะผลิตได้อย่างรวดเร็วไปในถึงหนึ่งปีก็ผลิตเวอร์ชันใหม่ได้ครับ
อ๋อแต่แต่คงวิธีการผลิตก็คงจะไม่เอ่อโหมเหมือนกับสมัยตอนโควิดใหม่ๆใช่ไหมอาจารย์นะ
อาจจะไม่มีความจำเป็นนะก็ก็เฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเท่านั้นเอง
อ่าครับเอาละเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยังเป็นหกศูนย์แปดอยู่ก็ยังคงเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษถึงแม้จะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ตามถ้าเป็นโควิด
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราจะเห็นว่า โควิดนี่ไม่ได้หยุดการกลายพันธุ์เลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์เนี่ยก็ยังโชคดีที่ยังกลายพันธุ์ออกมาเป็นลักษณะโอไมครอน แต่ถ้าเกิดมันเกิดการพลิกผันหรือข้ามขั้วอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดการระบาดมากมายอันเนี้ย เพื่อเป็นการป้องปรามหรือไม่ลดความเสี่ยงเนี่ย บุคคลซึ่งมีอายุมากหรือมีโรคประจำตัวหกศูนย์แปดเนี่ยควรจะไปฉีดวัคซีนนะฮะ
ครับ อย่างนั้นดีกว่านะครับจะได้สบายใจกัน
ใช่ครับ
แต่เอาละตอนนี้ก็ในประเทศไทยมีสถานการณ์การแพร่ระบาดหรือยังครับ
ถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดคือ บี เอ จุดสองจุดแปดห้า เนี่ย
ครับ
ในโลกนี้เนี่ยเรา sequence หรือว่าถอดรหัสพันธุกรรมแล้วใส่ไปในฐานข้อมูลโควิดโลกเนี่ยประมาณหกรายเท่านั้นเองครับ
อ๋อครับครับยังไม่เยอะเท่าไหร่
ที่แต่ว่า ความว่าไม่เยอะเนี่ยทำให้เราก็กลัวๆเหมือนกันเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราหันไปตรวจ
ทำไมอาจารย์
เอ ที เค ฮะ
ฮะ
แล้วมันไม่มีรายงานออกมาและ เอ ที เค เราจะไม่รู้ว่า เอ่อพอตรวจ เอ ที เค ปั๊บจะไม่ตรวจ พี ซี อาร์ พอตรวจไม่มีการตรวจ พี ซี อาร์ จะตรวจถอดรหัสพันธุกรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราเกรงว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่ายอดภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทร
อ๋อ อืม
คือคือจำนวนที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะหลอกเราหรือเปล่าว่านี่คือจำนวนน้อยแต่ว่าฐานนี่ยังจมอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออาจจะ
มันต้องระวัง
แต่แต่เราจะไปเอ่อตรวจแบบเดิมมันคงไม่ไหวไหมฮะ
อ่าคงต้องเป็นช่วงๆฮะ
เป็นช่วงๆ
สมมุติว่าเป็นช่วงๆแล้วก็การการทำเนี่ยก็คือก็เลือก
อืม
สุ่มใช่ไหมครับอย่างคนอาจจะสุ่มมาวันหนึ่งร้อยตัวอย่าง
ครับ
ทุกๆอาทิตย์ร้อยตัวอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ครับ
ครับก็เป็นไม่ได้แต่ว่ามันจะเขาเรียกอะไรฮะ ยังไงก็ต้องต้องมีวิธีการใช่ไหมอาจารย์ในทางในทางที่จะเอาตัวอย่างมาสังเคราะห์มาตรวจสอบกันเนี่ยอาจารย์ครับ
ต้องมีวิธีการนะอย่างในต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำตอนนี้ก็คือเขาไม่ได้ตรวจในคนละเขาจะตรวจในน้ำเสียอย่างที่เคยอธิบายใช่ไหมคือคนเนี่ยในชุมชนเนี่ยพอถ่ายหรืออุจจาระลงมาเนี่ยเขาเอาน้ำนั้นมาตรวจ
ครับ ครับ
ก็จะพบว่ามีมีการกลายพันธุ์หรือมีโควิดหรือไม่ อันนี้จะรู้ล่วงหน้าก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดหรือคนเจ็บป่วยในโรงพยาบาลในประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นในหลายประเทศเนี่ยก็จะตรวจใช้ไปสูบน้ำเสียฮะ
อ๋อ <laughs> ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังใช่
ซึ่งใน หมู่บ้าน ใช่ครับใช่
ครับเพราะฉะนั้นก็จะออกมาแนวนั้นแต่ของเราของเราทำแบบนั้นไหมอาจารย์
ของของเรานี่มีทำบ้างฮะอย่างที่ที่รามาธิบดีก็ทำในบางส่วนของโรงพยาบาลจักรีนฤบดินทร์นะครับ
ครับ จักรีนฤบดินทร์อ๋ออ๋อครับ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 
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่เจออะไรก็ยังปกติอยู่นะฮะสบายใจได้
ใช่ครับใช่
ครับแต่อาจารย์ตอนนี้มันมีเอ่อมีมีโอกาสที่จะเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นบ้างไหมฮะในโลกใบนี้เนี่ยอาจารย์ครับ
คือดูแล้วเนี่ยตราบใดที่เรายังมี การฉีดวัคซีน
อ่า
ตราบนั้นเนี่ยไวรัสก็จะ มีมีถูกแรงกดดันให้แพร่เชื้อไปอีกฮะ
ครับ
ไปขึ้นเป็นไวขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองดูแล้วก็คือมันก็จะมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามผลิตวัคซีนตามให้ทันหรือใกล้เคียง
ครับ ครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้คนไทยแล้วก็อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับเชิญครับ
คือตอนนี้ก็ไม่ไม่น่าจะมีความน่ากังวลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตของโควิดลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ อืม
แล้วเท่ากับว่าการติดเชื้อหรือการฉีดวัคซีนเนี่ยไปเติมเต็มภูมิคุ้มกันของเราตลอดเวลาฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ไปเนี่ยทำให้เราก็อยู่เขาได้ไม่ได้เจ็บป่วยหรือรุนแรง
ครับ
ในในขณะเดียวกันในที่สุดก็จะไปเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ ก็คือจะมีการฉีดวัคซีนที่ปรับปรุงพัฒนาทุกๆปีให้กับคนที่มีความเสี่ยงไม่ได้ทุกคน
ครับ ครับอ่ะจะได้สบายใจกันเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับศาสตราจารย์ วสันต์จันทราทิตย์นะครับหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าข่าวกับเรื่องราวของ ไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องของการกลายพันธุ์คู่พลิกขั้วอะไรก็แล้วแต่นะครับกลายเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งก็ติดตามดูอย่างเฝ้าระวังนะครับโดยสรุปแล้วเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับเรื่องของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ครับปรากฏการณ์ดาวเสาร์จะโคจรมาอยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนะครับจะดูจากไหนได้อย่างไรพูดคุยกับคุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทาง ดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในช่วงเล่าเลียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน มีวงเงินห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับคำถามคือธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ